เดี๋ยวอยู่เนี่ย เอาให้หมดนะ
ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 14 แรงดีเซล ชนตรงกับปั๊ม 3 ใบพัดเข้า 4 ออก 3 นะคะ เป็นแท่นเทรลเลอร์ล้อรถยนต์ ราคาชุดนี้นะคะ ถ้ามารับเองที่โรงงานอยู่ที่ 58,000 บาทนะคะ ถ้าส่งต่างจังหวัดเราจะคิดค่าส่งตามระยะทางนะคะ อันนี้ลูกค้ามารับเองที่โรงงานนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะคะ Made in Thailand ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เฟิร์นจะมีประกันเครื่องให้ 1 ปีนะคะ ปั๊มก็ผลิตที่ไทยนะคะ ปั๊มของไทย เครื่องยนต์ไทยนะคะ แท่นก็ทำเองหมดเลย
มารับ
นะคะ สนใจสามารถสอบถามได้นะคะที่เบอร์ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะทักไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ ID 088-585-1974 นะคะ โรงงานตั้งอยู่ที่นนทบุรีไทรน้อยนะคะ บริษัทบิ๊กจ๊อด ใกล้ๆกับวัดมะสงนะคะ วัดมะสงไทรน้อย ลูกค้าสะดวกก็จะเข้ามารับเอง เนี่ยนะคะ ตัวนี้ที่ใส่นะคะ ตัวครอบสีเหลืองๆจะเป็นชุดยอยโซ่นะคะ ความทนทานก็จะค่อนข้างเยอะกว่าตัวเก่าที่เราใช้นะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ยอยโซ่แทน โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ